สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่งานเทศกาลดอกลำดวนบานนะคะ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในงานแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โซนสินค้าโอท็อปเดี๋ยวเราจะไปดูสินค้าของแต่ละซุ้มว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปค่ะ
สินค้าโอท็อปของหมู่บ้านทับทิมสยาม ได้ทำการนำพืชมาจักสาน เช่น เครือย่านาง ผักตบชวา ไม้ไผ่ และพืชอีกมากมายหลายชนิด แวะไปชมเครื่องจักสานสวยๆแล้วก็มาต่อกับผ้าสีแสว ผ้าสีแสวมีลักษณะเด่นคือใช้สีจากธรรมชาติ นอกนั้นยังมีการทอผ้าเอง และได้ส่งเข้าประกวดรับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ชมผ้าสีแสวแล้วมาต่อกันที่ร้านรองเท้าของกลุ่มวิสาหชุมชนแนวคิดใหม่ในอาเซียน สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เดินดูสินค้าโอท็อปจนเหนื่อยแล้ว เราก็จะไม่พลาดที่จะมาสูดดมกลิ่นของสมุนไพรสี่เผ่า
ค่ะ เมื่อสักครู่เราก็อยู่ในโซนสินค้าโอท็อปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกหิวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมอาหารในตลาดโบราณกันนะคะ ไปค่ะ
ร้านแรกนะคะทุกคนจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากลูกชิ้น อร่อยมากๆเลย น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยสุดๆเลยค่ะ และแล้วเราก็ได้เจอกับไอติมที่เรากินตั้งแต่เด็ก ไอติมหลอด อร่อยเหมือนกันกับตอนเด็กๆเลย งั้นไปกันต่อค่ะ กินอาหารอิ่มแล้วก็ไปดูการแสดงของท้องถิ่นกันเลยค่ะ สนุกกันไหมคะกับการเที่ยวชมงานเทศกาลดอกลำดวนบานในครั้งนี้ อย่าลืมมาชมดอกลำดวนหอมๆที่ศรีสะเกษนะคะ อย่าลืมนะคะ